ถ้าเราจำเรื่องราวต่างๆอะไรในชีวิตไม่ได้เลย กับอีกคนที่จำเรื่องราวในชีวิตของตัวเองได้ทั้งหมด แต่ว่าหนึ่งในเรื่องนั้นมีเรื่องที่แย่มากๆที่เขาอยากจะลืม คิดว่าใครมีปัญหาที่หนักอกหนักใจมากกว่ากัน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับของขวัญ is curious ค่ะ วันนี้นะคะดูอะไรดีขวัญจะมานำเสนอหนังที่เป็นกึ่ง documentary นะคะ ชื่อเรื่องว่า Tell Me Who I Am นั่นเองค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะกำกับโดยคุณเอ็ด เพอร์คินส์ คุณเอ็ด เพอร์คินส์เนี่ยนะคะเป็นคนอังกฤษค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำหนังสารคดีมากมาย คุณเอ็ด เพอร์คินส์นะคะเป็นผู้กำกับนะคะ เจ้าของรางวัลต่างๆมากมายเลย แล้วก็เป็นคนกำกับเรื่องนี้ด้วย ซึ่งได้รับการเสนอเข้าชิงออสการ์นะคะ ในสาขาของ Documentary นั่นเองค่ะ หนังเรื่องนี้นะ เรื่อง Tell Me Who I Am เนี่ยเป็นดราม่า documentary เนอะเป็น documentary ที่มีความสะเทือนใจพอสมควรเหมือนกัน ซึ่งได้คะแนนนะคะจาก Rotten Tomato ไปถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยไปถึง เจ็ดจุดหก คะแนนด้วยกันเต็ม สิบ หนังเรื่องนี้ก็คือเป็นหนังอังกฤษนะคะ เรื่องย่อเนี่ยก็คือว่าเป็นเรื่องราวของแฝดนะคะ ซึ่งแฝดผู้พี่นะคะก็คือคุณอเล็กซ์เนี่ยเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุอายุ สิบแปด ปีก็คือเหมือนมอเตอร์ไซค์ล้มอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในโคม่าอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ประมาณ สาม เดือนด้วยกัน พอเขาลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นเป็นคนแรกเลยก็คือน้องชายของเขาคือแฝดผู้น้องของเขานั่นเองก็คือคุณมาคัสจำได้แค่คุณมาคัสคนเดียว พอแบบเหมือนแม่เนี่ยมาทักทายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จำไม่ได้เลย แล้วก็พอวันที่เขาแบบแบบกลับไปเจอเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จำใครไม่ได้เลย แม้กระทั่งแฟนเขาเขาก็ไม่รู้ว่านี่คือแฟนเขา แต่ว่าได้รับการบอกเล่าเรื่องราวเรื่องต่างๆในชีวิตของเขาใน สิบแปด ปีที่เขาไม่มีความทรงจำเนี่ยจากคุณมาคัสก็คือแฝดผู้น้องเท่านั้นนะคะซึ่งตัวเรื่องราวนี้เองนะคะมันก็แบ่งออกมาเป็น สาม องค์ด้วยกัน โดยองค์แรกเนี่ยก็คือจะเล่าเรื่องในมุมมองของคุณอเล็กซ์ก็คือแฝดผู้พี่ที่ความทรงจำหายไปเนอะคือแฝดผู้พี่เนี่ยเขาก็เล่าว่าแบบชีวิตอย่างนี้อย่างนี้ตามที่มาคัสเนี่ยก็คือแฝดผู้น้องเนี่ยเป็นคนเล่าวาดฝันชีวิตเขาไว้ว่าเออชีวิตเขาเนี่ยเป็นแบบนี้นะเขาก็เชื่อตามแฟนตาซีนั้นเขาก็ต่อจิ๊กซอว์ต่างๆคือเขาบอกว่าตอนที่เหมือนเขาเนี่ยความทรงจำหายไปเนอะมันก็เหมือนเป็น blank canvas ก็คือเหมือนเป็นผ้าผืนสีขาวๆที่ยังไม่มีใครมาแต่งแต้มอะไรเลยพอคุณมาคัสเนี่ยบอกว่าอ๋อชีวิตเขาเป็นอย่างนี้เขาก็ถึงแบบวาดภาพขึ้นมาว่าภาพเออชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นต่อจิ๊กซอว์ภาพนู่นนี่นั่นอะไรไปเรื่อยๆจากรูปถ่ายที่คุณมาคัสเคยให้ดูรูปอะไรต่างๆที่ที่แบบมันมีไว้ในอดีตอย่างเงี้ยเออเขามาดูเขาก็คิดเอาเองคิดเองเออเองว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไง โดยการที่เขาคิดเองเออเองเนี่ยเขาก็คิดว่าชีวิตของเขาเนี่ยอ๋อมันช่างแบบเป็นชีวิตที่ดีเสียเหลือเกิน พ่อแม่ก็อยู่ในฐานะที่ดี เด็กทั่วไปที่แบบมี happy family มีอะไรอย่างนี้ โดยที่เขาไม่ ไม่ได้ตะขิดตะขวงใจอะไรเลย ก็คือเหมือนเวลาแบบถามคุณมาคัสเนี่ยว่าแบบเออบ้านเราแบบดีอย่างนี้ใช่ไหมเออก็แบบดีก็ก็ไม่ได้คิดต่อว่าเออมันดียังไงหรือแม่เราแบบดีไหมเขาก็บอกเออแม่เราดีโอเคแม่เราดีก็ก็ไม่ได้คิดต่อว่าแบบแม่ดียังไงแม่ทำอะไรทำไมถึงดีหรืออะไรอย่างนี้เขาก็แบบไม่ deep down question ไปอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบเขาก็ไม่ได้สงสัยในชีวิตแต่เพราะเขาเชื่อทุกอย่างที่น้องเขาบอกว่าชีวิตเขาเป็นยังไงเพราะเขาก็ไม่ได้คิดว่าทำไมน้องจะต้องมาโกหกด้วยล่ะว่าชีวิตเขาเป็นแบบนี้เป็นเพราะอะไรหรืออะไรอย่างนี้เขาก็โอเคเดินตามไปในทางที่น้องเขาบอกไว้อืมประมาณนั้น และพอมาเป็นองค์ที่สองนะคะก็คือเป็นในเรื่องราวของทางฝั่งคุณมาคัสบ้างก็คือเป็นแฝดผู้น้องแฝดผู้น้องผู้จำเรื่องทุกอย่างได้แล้วรู้ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างในทางฝั่งคุณมาคัสเนี่ยเขาก็เล่าอย่างที่คุณอเล็กซ์เล่าเลยว่าแบบเออเขาอ่ะเป็นคนที่แบบบอกทุกอย่างว่าในชีวิตของพี่ในสิบแปดปีที่พี่ความทรงจำหายไปเนี่ยมันคืออะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยโดยพอเหมือนวันที่เขารู้ความจริงบางอย่างก็คือในตัวของพี่เนี่ยค่ะคุณอเล็กซ์เนี่ยเหมือนแบบเขาไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งนะขวัญจะไม่ spoil นะอยากให้ทุกคนไปดูเองจริงๆเพราะว่า มัน มันรู้สึก involve มากแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ เพราะว่าเรื่องที่เจอมามันหนักหนาสาหัสมากจริงๆแล้วพอเหมือนแบบว่าตัวพี่อะ ระแคะระคายบางอย่างว่าแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปถามมาคัสก็คือถามแฝดผู้น้องเนี่ยว่าแบบเอ้ยแบบชีวิตมันโดนอะไรแบบนี้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ตอบว่าใช่ แต่ว่า ก็ไม่ได้บอก detail อะไรแล้วมันก็เหมือนยิ่งแบบว่าอ้าว คือ คือทำไมอ่ะทำไมต้องไม่บอกแล้วทำไมถึงไม่เคยบอก เรื่องเรื่องนี้เลยเหมือนกับแบบว่าน้องอ่ะโกหกเขาอยู่ซึ่งซึ่งจะถามว่าแบบเฮ้ยมันมันโกหกขนาดไหนในตัวขวัญเองนะขวัญก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือเราไม่ได้แบบเป็นคนที่ที่โดนอะนะแต่ว่า อืมคือการบอกไม่หมดกับการโกหกมันมันก็ relate กันอยู่นะคือพี่ชายเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเออทำไมแบบเหมือนน้องอ่ะบอกเรื่องราวในชีวิตมาไม่หมดแต่ในมุมของน้องอ่ะเขาก็คิดว่าแบบแล้วทำไมต้องบอกเรื่องไม่ดี คือตัวเองจำไม่ได้มันก็คือดีอยู่แล้วตัวตัวเขาเองตัวน้องเองเขายังอยากจำไม่ได้เลยถึงเขาจะบอกทำไมใช่ไหม เรื่องราวมันก็ดำเนินมาเป็นแบบเนี้ยมาเป็นสองฝั่งว่า อีกคนนึงคืออเล็กซ์เนี่ยเขาก็จะรู้สึกตลอดว่าเขาอะ ถูกหักหลังจากน้องชายที่เขารักมากๆที่เป็นฝาแฝดของเขาเนี่ย แล้วเขาก็จะต้องไปหาคำตอบเขาอยากจะต่อจิ๊กซอว์ทุกอย่างสิบแปดปีที่เขาจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยที่หายไปเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาก็ต้องไปหาสิ่งสิ่งนี้เองคนเดียวแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาโดนน้องทิ้งเพราะว่าน้องคนที่เขาไว้ใจไม่มีทางที่จะบอกเรื่องนี้กับเขาส่วนตัวน้องเองอ่ะเขาก็รู้สึกเสียใจแต่เขาอ่ะไม่อยากให้พี่ชายอ่ะรู้เรื่องราวที่ มันเกิดขึ้นที่มันกระทบกระเทือนจิตใจมากและเขาอ่ะตัวเขาเองอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเวลาที่เขาอ่ะพูด เรื่องราวเหล่านี้อีกอ่ะมันมันก็กระทบใจเขามากเหมือนกันเขาก็ไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น ซึ่งเราเห็นใจในตัวทั้งสองคนนี้พอเราดูอ่ะเราจะรู้สึกเห็นใจในทั้งคู่มากๆบอกเลยว่าดูเรื่องนี้นะคะทุกคนเตรียมทิชชู่ไว้ได้เลยมันมีฉากแบบมัน sensitive มากๆก็ยิ่งในองค์สามให้สองคนนี้หันหน้าเข้ามาคุยกันเหมือนปรับทุกข์กันอ่ะเขาควรที่จะทำมาแล้วแบบสามสิบกว่าปีแต่เขาก็คือพยายามหนีกับสิ่งเรื่องนี้คือตัวน้องเองอะนะตัวคุณมาคัสเนี่ยเขาเขาไม่อยากบอกเลยจริงๆว่าแบบมันคืออะไรเรื่องมันก็จะมีอยู่สามองค์ประมาณนี้นะคะท้ายก็คือปรับความเข้าใจกันต้องขอขอบคุณผู้กำกับเรื่องนี้เลยว่าผู้กำกับเรื่องนี้เก่งมากที่แบบว่าเขาสามารถ portray หรือว่าเล่าเรื่องของที่มันหนักหน่วงเรื่องนี้ได้ให้มันแบบน่าติดตามและน่าค้นหาเวลาเราดูเรารู้สึกอึดอัดมากเพราะว่าเรื่องมันหนักมากแต่ว่าสุดท้ายมันก็จบด้วยที่ว่ามันให้ความหวังมันมัน feel good อะคือทุกคนยกภูเขาออกจากอกเหมือนแบบพอแบบมันเผชิญหน้าเข้าหากันแล้วอะไรเงี้ยมันอย่างมัน มัน fix ในตัวของมันเองมันแบบอ๋อเราปลงได้เราวางได้จบ โดยผู้กำกับนะคะเขาว่าใช้เวลาคลุกคลีอยู่กับคุณอเล็กซ์กับคุณมาคัสเนี่ยถึงสามปีด้วยกันกว่าที่คุณอเล็กซ์กับคุณมาคัสเนี่ยเขาจะไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็มาคุยในตัว documentary นี้นะคะก็คือในตัว documentary เนี้ยค่อนข้างให้เกียรติทั้งคู่มากๆเลยโดยคุณเพอร์คินส์เองเนี่ยเขาอ่ะได้ไปเจอเรื่องนี้จากในหนังสือที่คุณสองแฝดเนี้ยเขียนก็คือคุณอเล็กซ์กับคุณมาคัสเนี่ยเขาได้เขียนเล่าเรื่องราวของตัวเองเอาไว้แต่ว่าในในหนังสือในปี สองพันสิบสาม เนี่ยคือคือไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้ว detail ของเรื่องราวที่มันร้ายแรงนั้นเนี่ยมันคืออะไรนะคะทำไมเนอะแบบฝาแฝดเนี่ยคือเราไม่มีทางรู้เลยนะว่าแบบ connection ของการเป็น identical twins เนี่ยมัน strong มากขนาดไหนคือแม้ว่าจะความจำเสื่อมจำใครไม่ได้เลย even ตัวเองเนี่ยแต่เขาก็จำฝาแฝดเขาได้ เออแบบการเป็นมี identical twins เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าพิศวงมาก identical twins เนี่ยก็คือการที่เกิดมาโดยการปฏิสนธินะคะของไข่ใบเดียวกับอสุจิอันเดียว ซึ่งจริงๆควรจะเป็นคนเดียว แต่ว่าตัวอ่อนเนี่ยแยกออกมาเป็น สอง ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมี ดี เอ็น เอ ที่เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเลย คนที่จะเป็น identical twin เนี่ยเขาก็เลยมีแบบความผูกพันที่ลึกซึ้งกันมากๆ เหมือนแบบรู้ใจกันมากๆเลย พออย่างคุณอเล็กกับคุณมาคัสอย่างเงี้ย พอเหมือนแบบเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนอะเหมือนรู้ความจริงบางอย่างแล้วแบบรู้ว่าน้องชายตัวเองเนี่ยไม่ได้บอกเรื่องอะไรบางอย่าง เขาก็รู้สึกว่าเหมือน lost ไป lost ทั้งตัวตน แล้วก็ lost ทั้งน้องชาย ก็คือสูญเสียทั้งตัวตนความทรงจำแล้วก็สูญเสียน้องชายไปด้วย ก็เหมือนแบบว่า bonding ตัวความผูกพันความเป็น identical twins เนี่ยมันหายไปช่วงหนึ่ง แล้วพอพอเขาได้พูดคุยกันน่ะกับเรื่องราวปัญหาที่มันเกิดขึ้นเมื่อแบบ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วอย่างเงี้ยมันปลดล็อกทุกอย่าง แล้วเขาก็กลับมาแบบที่มัน strong bonding เหมือนเดิม อืมคือจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองให้มันเป็นแบบมัน feel good อะคือตอนจบตอนสุดท้ายมันก็คือมัน feel good ที่ทุกคนปลดล็อกชีวิตตัวเองออกไปได้จริงๆนะคะ ยังไงขวัญก็ขอลองฝากเรื่องนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ไปดูกันเนอะว่าเรามีมุมมองอย่างไรบ้างต่อทั้งสองแฝดแล้วถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงนะขวัญขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าดูแล้วมีความรู้สึกยังไงก็สามารถเข้ามาเม้นต์กันได้นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ